จบสวย นางเอกลูกครึ่งโบกมือลาช่องสาม แต่ผู้ใหญ่ยังรักไม่เปลี่ยน โบยบินรับงานอิสระเต็มตัวสำหรับนางเอกดังแจ็คกี้ ชาเคอลีน หลังโบกมือลาบ้านเก่าช่องสามที่อยู่มานาน สิบสี่ ปี เจ้าตัวเผยถึงเหตุผลการตัดสินใจด้วยความที่ยุคสมัยเปลี่ยนไป ตนไปฝั่งออนไลน์ค่อนข้างเยอะ สัญญาใหม่ก็ไม่ได้ครอบคลุมไปหมด และเข้าใจช่องก็มีนักแสดงเยอะ เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้ ก็ยอมรับว่าใจหาย และเป็นการตัดสินใจนานมากกับการไม่ต่อสัญญา แต่ตนก็ต้องมีออกไปทำงานที่อื่นบ้าง แม้ออกจากช่องสามแล้ว แต่ทางผู้ใหญ่ก็รักแล้วก็เอ็นดูไม่เปลี่ยน ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม วันคล้ายวันเกิดสาวแจ็คกี้อายุครบ สามสิบ ปี ดิว ปิ่นกมลมาลีนนท์ บอสใหญ่ของช่องสามก็ส่งเค้กมาให้ พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดมีความสุขมากๆนะคะแจ็คกี้ เชื่อว่าในอนาคตอาจจะเห็นผลงานของแจ็คกี้กับช่องสามอีกแน่นอน